ลุง
อะไร
เอาไปเล่นน้ำเดี๋ยวลุงจะเป็นตัวแทนนะคะ กับคนที่เล่นน้ำในช่วงหน้าหนาว
โอ้โหสัมผัสความเย็นแล้ว
ทีเดียวทีเดียวทีเดียวไปเลยไปเลยทั้งตัวทั้งตัวเลย เย็นป่ะเย็นป่ะเย็นป่ะ
โอ้ยเย็น
ทรมานไอ้บอม จากที่ ทุกคนเห็นนะคะว่าคลิปนี้เราเปลี่ยนกล้องนะ เจ้ากล้องตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ DJI Action 5 ธรรมดา นี่คือ Action 5 Pro ด้วยนะ ใช้งานง่ายมาก แกมันมี Quick Shot เลยก็คือกดข้างบนอะความไวในการอัดคลิปอะ 0.3 วินาที
ไวอันนี้ไว
ก็คือกดปุ๊บถ่ายได้เลย เซนเซอร์น้องเขาเนี่ยใหญ่มากๆนะ ถ่ายในที่มืดได้ดีมากๆด้วย ที่เราชอบอีกอันนึงก็คือ มันต้องแบบว่าทนร้อนทนหนาว ทนทุกสภาพอากาศได้ ทนการกระแทกลงน้ำได้อะไรเงี้ย น้องคนนี้ก็สามารถทนได้ดีมากๆเช่นกัน แล้วก็แบตเตอรี่เขาเนี่ยค่อนข้างอึดถ่ายได้ยาวนาน 4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง อันนี้คือแบบยาวนานมากๆ ก็นั่นแหละค่ะทุกคน ก็เป็นกล้องที่เราเอามาใช้ในทริปนี้นะ แล้วนอกจากที่น้องเขาจะมีแบตอึดถึกทนถ่าย quick recording ได้ไวใช่ป่ะเขายังมีแบบว่าฟีเจอร์ใหม่ๆเพียบก็ประมาณนี้อ่ะ